สวัสดีค่ะมื้อนี้แม่หมินก็สิมาสอนภาษาอีสานนะจ๊ะก็คือสิว่าสิมาเป็นคุณครูอะนะอยากสิจะให้แบบคนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เขาได้รู้ว่าภาษาอีสานนี่เป็นภาษาที่น่ารักมากเลยก็สิมาสอนภาษาอีสานวันละสี่คำอะนะฟังไว้เด้อคำแรกคือคำว่าสานะไม่ได้ด่านะคะคำว่าสาภาษาอีสานนี่แปลว่าเสื่อรองนั่งอืมคำที่สองคือคำว่าเงียนนั่นนะอย่าคิดไปไกลนะจ๊ะว่าภาษาอีสานคำว่าเงียนนี่แปลว่าของกินเหลือเออคำที่สามถอกอีกครั้งค่ะถอก <laughs> ถอกภาษาอีสานนี่แปลว่าการเททิ้งเช่นถอกน้ำถอกอะไรก็ช่างก็คือการเทน้ำทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคำที่สี่คำสุดท้ายค่ะคำว่าคุยคุยคุยในภาษาอีสานนะคะแปลว่าลักษณะของการโยกเยกโครงเครงเอ็นไปเอ็นมาไม่มั่นคงอย่างสมมุติว่าดิฉันนะคะฟันโยกเยกฉันก็จะบอกว่าแขวคุ้ยแขวคุ้ยมันไม่ใช่คำหยาบนะภาษาอีสานคำว่าควยเพราะฉะนั้นนะคะสี่คำนี้เฮ้ยสาดเงี้ยนควยทอกอืมแปลว่าเฮ้ยที่รองนั่งอาหารเหลือกินเออแล้วก็การโยกเยกแล้วก็การเททิ้งเห็นไหมภาษาอีสานไม่ได้ลึกซึ้งแบบไม่ได้ยากอะไรอย่างที่คุณคิดเลยแต่มันเป็นภาษาที่แบบว่าควรที่จะสืบสานสืบต่อไว้นะคะเพราะว่าไปพูดที่ไหนมันก็ตลกกันเนาะมันก็สร้างเสียงหัวเราะเสียงยิ้มได้เพราะฉะนั้นเด้อค่ะจำไว้เด้อค่ะคนอีสานนี่บ่ได้มีดีขี้ลิ้นดีเอวดีเด้อสิบอกให้เดี๋ยวนี้ภาษาเขาก็ดีเด้อค่ะถ้าแม่นเข้าใจดีๆเอาไปเว้ากับหมู่ได้เด้อค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมื้อนี้หวังว่าหลายๆคนสิได้ความรู้ภาษาอีสานนี้ไปแล้วก็ไปบอกกับหมู่โอเคบ่มื้อนี้ไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ